ไร่วาสนาวิว นี่จะเป็นวิว อืม เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะ จะได้ไปคุยกับทางร้านว่าจะกางตรงไหนครับ สรุปว่าเลือกลานได้แล้วนะ เลือกกาง ชั้นสอง นู่นเลยตรงริมชั้นสองเลยครับริมฝั่งนู้นเลย ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ไง เดี๋ยวขึ้นท้าเปล่า ไปขนของดีกว่า ที่ลานมีเลยรถเข็นให้ยืมด้วยนะ รถเป็นเป็นรถซิ่ง นั่นเลยครับ แบงค์พัน แบงค์พันไป ซิ่งกัน ให้ดีนะ โอ้โห ไปไหนลงไม่ได้ไหมแบงค์พัน ไปข้างหน้าหน่อยเร็ว ขึ้นทับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เป็นบ้างแบงค์พัน ลมเย็นไหมโลก วิวสวยนะครับ เป็นไงบ้างครับสามคน
จะกลับบ้านละ
สามคนกำลังขึ้นบ้าน เป็นยังไงแบงค์พัน หืม มันเป็นไงครับ นี่เป็นวิวนะครับบรรยากาศวิวของไร่วาสนา ไร่วาสนาวิว เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว ดูเต็นท์แล้วนะครับ น้ำพัน เป็นไงบ้าง จัดเต็นท์เสร็จแล้ว
ถุงขาวคือถุงใหญ่เอาไว้รวบรวมถุงดำเนาะ นั่งมุมไหนไหม แนวนี้หรือแนวนี้
ถอยไปอีกโต๊ะอะ
นั่งแนวเดิมไหม ปุ๊บ เหลียวเดินไป
ชอบไหมแบงค์พัน ชอบไหม ฝนตกแล้ว ทำอะไรครับแม่บ้าน
ล้างผักคุณป๊อป
นี่เมนูเราจัดเต็มนะ
ต้องไปเกาหลีเท่านั้น
ฝนมาแล้วดูแล้วไม่รอดครับทริปนี้ ฝนเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ลงเม็ดแล้วพอไปพอแปะ คืนนี้นอนสบายแล้ว เรียบร้อยครับ พายุเข้าครับตอนนี้พายุเข้าแล้ว นี่ไง ฝนหยุดแล้วครับ ยังไม่หยุดหรอกฝนยังเบาๆอยู่ ดูหมอกนะครับ หมอกฟุ้งเลย เปียกใส่เสื้อกันฝนไม่ทัน ไม่ใส่แล้ว แล้วตอนนี้กลายเป็นหมอกฟุ้งทั่วลานแล้วนะครับ นี่มองไม่เห็นวิว ของเขายายเที่ยงนะครับ กลายเป็นว่าเละหมดแล้วครับข้างหน้า
มันหยุดหรือยังอ่ะ
โหหนาวจริง
อย่าไปพูดที่ไหนนะ
เคยมีประวัติกับอันเนี้ย
กินเนื้อไปเลยแหละไม่กินแต่เล็บ
กินส้มตำไหมคะ เราจะกินหม้อไฟ เกาหลี นะคะ
จะแรง ฝน
ฝนมาอีกแล้วอ่ะ
นั้นน้ำอะไรครับ
น้ำมะขาม เปียก
อ๋อไม่แบบแบบแบบสำเร็จรูปเหรอ
ใช่
อย่าใส่เยอะนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวมันจะอร่อยเยอะ
ใส่มากอร่อยมาก
พอแล้วครับ
เพิ่งจะเท
ไงบ้าง
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
แปรมเหรอ
ใส่ดีๆนะ ใส่พริกป่นนะ
กินรสชาติอะไร
กินได้หมดเลย
นี่เป็นวิวตำส้มตำนะครับ ส้มตำหลักสิบครับ วิวหลักล้าน ตำเข้าไป ฝนตกอีกแล้ว จริงเนี่ย ผมไม่อีกแล้ว เปียกกันทั่วหน้า
เข้าเต็นท์ไหมนอนเถอะ
แบงค์พันฝนตกแล้วลูก เข้าเต็นท์ไหม หืม
ได้ได้ครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวผมรีบแจ้ง ไม่แล้ว เอาแต่ช้อนแล้วไม่เอาส้อม ยังไม่เอาช้อนเหรอ อืมก็เอามาให้
อันนี้เป็นข้าวมื้อเย็น
อืมมื้อเที่ยง
ข้าวของหวาน
มื้อเที่ยง ตำส้มตำไหมนะ แม่ครัวตำส้มตำ นี่เป็นบรรยากาศตอนห้าโมงครึ่งนะครับ กินอิ่มแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะนอนแล้ว
ไปนอนกันนะ
เอนหลังเบา
ตื่นหกโมงครึ่งไปนอนแล้วนะ
อย่าเพิ่งแพน
หกครึ่งเจอกันนะ นอนแล้วนะ
วิวดีมากเลยเนาะ ตอนนี้จะหกโมงแล้วครับ เมฆฝนมาอีกแล้ว ดูแล้วน่าจะโดนถล่มรอบสอง ครับ อันนี้มาแล้วลอกสองแล้วนะครับ รอบนี้ตกไม่หนักเท่าครับ แต่ลมแรงมาก ตอนนี้ทับพิดาเรายังเอาอยู่นะครับ ตอนนี้เราคุมของมันแล้ว พิดาสองหลังนี้ยังเอาอยู่นะครับ รอบนี้ลมแรงจริงครับ ดูบรรยากาศสิครับ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย ไม่อาบแล้วใส่เสื้อฝนแล้วสบายแล้ว ไม่เปียกด้วยเนี่ย
ไปอาบตอนไหน
เอาอาบที่ตอนที่พี่ถือผ้าห่อๆไปไง อ๋อเบียร์อยู่ข้างในเบียร์ไม่เห็นนี่หว่า พี่ไปรอบสองแล้วอาบน้ำ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแบบว่า นี่แหละครับกรุงเทพไม่มี หาไม่ได้ที่กรุงเทพเลย โอ้ ตอนนี้ฝนมันลงเบาๆนะครับฝนไม่ได้ลงหนัก เม็ดเบาๆเลย แต่มันเป็นหมอก หมอกทั่วเลย ไปครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว พาไปดูวิว ที่ลานกางเต็นท์ ตอนบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่คือตั้งแต่เริ่มทางเข้า ไร่วาสนาวิวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นที่จอดรถ นี่ผมใส่เสื้อฝนแล้วนะ รอบแรกไม่ใส่เสื้อฝนรอบแรกเปียกครับเปียกแล้วหนาวมาก บรรยากาศแบบว่าหืม บอกคำเดียว ต้องมาสัมผัสเองครับบรรยากาศอย่างนี้ พาไปดูข้างล่างหน่อย โห ลมแรงมาอีกแล้ว ลมแรงมากเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างหน้าจริงๆจะเป็น วิว เอ็ม หก นะครับทางด่วน ตรงนี้มองไม่เห็นเลยเลย ครับ เป็นบรรยากาศ ของลานกางเต็นท์นะครับ เรากางจะเป็นชั้น ตรงนี้จะเป็นชั้นสองนะครับถ้านับจากข้างล่าง เห็น วิวทางด่วน มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ ตอนนี้ สามทุ่มแล้วนะครับ ยี่สิบสามองศาตอนนี้ ความชื้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อากาศเย็นมาก ดาวบนดินนะครับแสงไฟตอนนี้ โอเค หลังจากลมพายุพัดผ่านไปแล้ว เรามาทำกับข้าวกินกันนะครับ นี่เป็นมาม่าเกาหลี มาม่าหม้อไฟ ชาบูนะครับ แค่นี้แค่นี้ก็อิ่มไม่รู้จะจุกไงนะ มีอะไรที่โพส
นี่
ไหน ที่ยูเค เคได้เหรอ หรือว่ากินในนี้ได้เลย
เองก็ได้จริงนะที่แบบ
ทำเองเหรอ
ใช่ เมื่อคืนอร่อยนะตอนนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
เช้าแล้วนะครับตอนนี้ ตีห้าสี่สิบแปดนาที อากาศดีมากเลย ดูไปนะครับรอบๆเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย น้องพัง นี่ ไปไหน เข้าไปทำไมอ่ะ สนุกไหมน้องพังสนุกไหมครับ อ๋อ เมื่อ ครับ เอาเลยนี่ อื้อหือ กินเกือบหมดเลย แข็งไหม หืม นี่กัน ไปไปไป มื้อเช้าวันนี้ ไข่ดาวอ่ะ อืม น่ากิน ไข่ดาวกระทะไร้น้ำมัน น้ำพัน ทำอะไรลูก นี่เก้าโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ไข่ดาวสักฟอง
เบรกฟาสต์กับมื้อเช้าแบบฝรั่ง
อ๋อเก็บของเหรอ นอนรอเหรอ
เอาแพน ไม่กลับบ้านเหรอลูก เร็วๆกลับบ้าน นอนเฉยไปกลับบ้านเร็ว ไป จะอยู่นี่เหรอ ไปอยู่นี่ใช่ไหม